สวัสดีครับ ผมตีทันเดอร์นะครับ ที่นี่นะครับร้าน Thunder Bike นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ สอง ทุกรุ่นนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์รถบิ๊กไบค์นะครับและที่สำคัญนะครับพี่ตีครับมีบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นทั่วประเทศครับโดยทีมงานมืออาชีพนะครับแต่ก่อนที่เรานะครับจะพาทุกท่านไปชมคลิปรอบคันกันนะครับพี่ตีขอฝากทุกท่านนะครับเข้าไปกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง Thunder Channel ของเราด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพราะว่าพี่ตีเนี่ยนะครับมีคลิปใหม่ๆนะครับเข้ามาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมกันทุกวันเลยครับนั้นพี่ตีนะครับจะพาทุกท่านไปชมคลิปรอบคันกันเลยครับไปกันเลยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะฮะ แล้วตอนนี้อยู่ในช่วงของ สองล้อรีวิว กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเจ้า Triumph Bonneville T ร้อย คันนี้ต้องบอกว่าไปไปจากร้านเราไม่ถึง หนึ่ง เดือน กลับมาอีกแล้วลูกค้าบอกว่า โอ้เมียบ่นเหลือเกินอยากขายคืนนะครับ ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรพี่ตีจัดให้ครับ ซื้อไปเนี่ยเราก็ขายเราก็ซื้อคืนได้นะครับต้องบอกงี้ต้องบอกว่าเรารับซื้อคืนรถทุกคันที่ออกจากร้านเราอยู่แล้วนะครับ ใครอยากขายซื้อไปแล้วเบื่อไม่อยากขี่เอามาขายร้านเดิมครับมานะฮะคันนี้ได้มายังหมื่นสองเหมือนเดิมนะฮะรถเป็นรถปีสิบแปดนะครับ เป็นตัว T ร้อย Black นะครับ สวยเหมือนเดิมนะครับอ่ะมาชมกันดีกว่าว่าสวยเหมือนเดิมจริงไหมมา เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานี่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะฮะเราบอกว่าเหมือนเดิมเลยกุญแจสองดอกนะครับนี่ประกับไฟฟ้าเดิมนะครับตัวหนังสือไม่มีเวลานะครับแล้วก็ปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไฟแฮนด์เดิมมือคลัตช์เดิมเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้มือแฮนด์เดิมตุ๊กตาแฮนด์เดิมนี่ปั๊มเบรกบนเดิมๆมือเบรกเป็นแบบว่าปรับเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ประกับคันเร่งเดิมๆตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะครับมาที่ถังน้ำมันสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกจุดนะครับไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มไม่มีถลอกนะครับแล้วก็นี่ครับเบาะนั่งแต่งนะครับเป็นหนังสีน้ำตาลพร้อมกับ เดินด้ายเป็นแบบลาย diamond cut แบบนี้นะครับให้ความสวยหรูแล้วก็คลาสสิกเป็นอย่างมากนะฮะ มา ด้านหน้าครับโดดเด่นด้วยชิวหน้าแต่งนะครับจาก Triumph นะครับตรงรุ่นนะครับนี่เดี๋ยวก็มีโครงเหล็กตรงนี้มาให้ด้วยนะครับเหมือนเป็นกาดกาดกาดไฟหน้าเลยนะฮะโคมไฟหน้าเดิมสวยนะครับไม่มีรอยหินเลยนะฮะ แล้วก็มีนี่ยางครอบแกนโช้คด้านหน้านะครับเป็นยางกันฝุ่นนะครับแล้วก็บังโคลนหน้าเดิมพร้อมกับโลโก้ Triumph ยางหน้าหลังเดิมนะครับจาก Pirelli Phantom นะครับแล้วก็ล้อหน้าหลังเดิม ขอบล้อไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับ นี่แล้วก็ซี่ลวดไม่มีคราบสนิมนะครับดุมล้อเดิมสวยนะครับสีไม่มีลอกล่อนแล้วก็กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวานะครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ นี่ชุดหม้อน้ำเดิมนะครับหม้อน้ำเดิม แล้วก็อกล่างนะครับอกล่างนะครับเป็นอันนี้เป็น skid plate ด้านล่างแต่งกันกระแทกด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็มี crash bar ด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับเป็นของแต่ง คอท่อเดิมนะครับสีเดิมสวยครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้านะสำหรับตัวท่อ แล้วก็ฝาวาล์วนะครับฝาวาล์วไม่มีคราบน้ำมันไม่มีคราบกาวนะครับครีบเครื่องต่างๆสวยงามไม่มีแตกหักไม่มีลอกล่อนนะครับแข้งเครื่องฝั่งขวา ไม่มีล้มล้มแปะครับสวยเนียบแน่นอนคันนี้พักเท้าฝั่งขวาเช่นเดียวกันไม่มีแตกหักคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกัน เอ สวยเดิมเหมือนเดิมครับต้องบอกต้องบอกว่าทุกอย่างเหมือนเดิม ไปร้านเราแบบไหนกลับมาแบบนั้น เราที่สำคัญเนี่ยราคาตอนนี้ดีกว่าเดิมอีกนะนี่บังโคลนอ่ะขอไปครับบังโซ่ฝั่งขวาครับไม่มีเป็นของเดิมนะฮะโซ่สเตอร์เดิมติดรถมาจากศูนย์เลยนะครับก็ดูขอบล้อด้านหลัง ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับเห็นไหมฮะยางหน้าหลังเดิมจาก Pirelli Phantom เช่นเดียวกันนะครับมาที่บั้นท้ายกันบ้าง คันนี้ยังคงเป็นนี่บังโคลนหลังเดิมไฟท้ายเดิมไฟเลี้ยวเดิมนะครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับสำหรับคันนี้เหมือนเดิมครับสวยเหมือนเดิม confirm เลยนี่มารอบนี้ราคาถูกกว่าเดิมอีกจานเบรกด้านหลังครับเป็นแค่รอยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส เห็นไหมครับนี่ ตัวท่อฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มล้มแปะอ่าไล่มาเลยบินไล่มา อ่าแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มล้มแปะเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นี่ฝาวาล์วไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะครับครีบเครื่องสวย ไม่มีแตกหักสวยเนียบสวยเดิมนะ นี่ crash bar ก็ยังอยู่ครบไม่มีบุบคอท่อด้านหน้านะครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้านั่นหมายความว่าคนนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใส นี่ดูเลยครับแห้งๆใสๆแบบนี้ตามสไตล์ Thunderbike พระรามห้าจานเบรกด้านหน้า ก็เป็นแค่รอยจริงๆเพราะนี่คือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายดูดิ ไม่มีรอยหินนะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า Triumph Bonneville T ร้อย คันนี้ ไปแบบไหนสวยแบบไหนกลับมาก็สวยเหมือนเดิมครับต้องบอกว่าเราคัดทุกคันจริงๆคุณซื้อไปคุณอยากขายเราซื้อคืนครับมาเลยครับ Thunderbike พระรามห้าแล้วเจอที่ร้านครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ